ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ พาชิบิมาซัมโปนะคะ นี่โซลาร์เซลล์นะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาเอาไว้ใช้ทำไฟนะคะ นี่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 นะคะ อันนี้สนามเบสบอล ชิบิอยู่ไหนลูก ชิบิ อยู่ไหน อยู่ไหนเจ๊เอ พาชิบิมาเดินเล่นค่ะ ไปเร็วเร็วเร็วเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่น เดินเล่นลูกออกมา ชิบิออกมาเร็วเลย ออกมาเดินเล่นนะ โอเคไหนลูก เดินเล่นก่อน เนี่ย นี่เดินเล่นเดินเล่นก่อนไปเดินซัมโปเดี๋ยวลูกซัมโป เร็วเดินเร็วลูกเร็ว เดินเร็ว ชิบิเดิน เดินก่อนลูกเดินไปไหนอะ เดินไปไหนเดินดิลูกเดินดิอ่ะเดินเดินเดิน แล้ว เดินเดินเดินไปไหนอะ ไปไหนลูกไปไหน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  ไปไหน มานี่มานี่มานี่เร็ว มานี่เร็วลูก ชิมานี่เร็ว มานี่มาหามาม่าเร็ว เร็วเร็ว มาหามาม่าเร็ว มาปะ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  ปะลูกปะ เอ้ย ไหนลูก เบสบอลやってるよみんな。ชิบิเห็นไหมเบสบอลやってるよอ่ะอ่ะอ่ะ เบาๆเห็นไหม อะไรใครทำอะไร ใครทำอะไร เบสบอลใครทำอะไรเดี๋ยวดู เล่นเบสบอลดิ ดูเขาเล่นเบสบอลดิ ดูเด็กญี่ปุ่นเล่นเบสบอลโอ้怖いนะ怖いชิบิ怖いのも散歩できないなลูกนะ 散歩怖いでしょ散歩怖いนะลูกนะ อีกลัว เพิ่งเดินครั้งแรก คิงโจคิงโจ กลัวรถกลัวเสียงคนเดินไม่ได้เลย เอาลูกอะ ชีวิตทำไมกลัวขนาดนี้ลูกออกมาเร็วไม่อยู่ใต้ขามาม่าทำไมอะลูกอะ ไม่อยู่ใต้ขามาม่าทำไมอะ เดินดิเดิน ย่อมาเดิน เสียงดังเหรอกลัวเหรอ กลัวเหรอเสียงดังเหรอลูก <laughs> เฮ้ยเดินไม่ได้ กลัว怖いกลัวเดียว มันนั่งอยู่ใต้ขามาม่าทำไมออกมาเร็วเร็วเร็ว ออกมาก่อนพอละ นั่งใต้ขามาไม่ได้นะ เดินออกไปเดินดิลูกไปเดิน เดินเร็วเดิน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 เออเดิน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 มานี่ลูกไม่ต้องไปรถเขามานี่มานี่มานี่ไม่เอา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 มาหามานี่มาหามามานี่มานี่มานี่เสียงดังไม่ชอบเสียงดังเดินอ่ะลูกอ่ะไปเดินเดินไปไหน เดินเล่นเนี่ยลูกเดินเล่นจะมาหามาม่าทำไมล่ะ ทำไมเป็นคนขี้กลัวอย่างเงี้ยฮะทำไมขี้กลัว ขี้กลัวทำไมลูกขี้กลัวทำไมขี้กลัวทำไมไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวมาม่า怖くないนะ怖くないนะ怖くないนะじゃあ今日はいいかไม่เดินแล้วนะกลัวเนาะกลัวเสียงคนเดินไม่ได้บาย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 また今度ねまた後でねบายกลัวไปละบายบายบายก่อนลูกบายบายก่อน。